ที่มีการระบาดของโควิด -19 ค่ะก็ทำให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจนั้นก็ถูกชะงักงันไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะก็เลยทำให้ทบวงการพลังงานระหว่างประเทศคาดการณ์ค่ะว่าสถานการณ์นี้นะคะจะทำให้โลกปล่อยคาร์บอนอันเกิดจากเชื้อเพลิงลดลงถึง8%ในปีนี้ค่ะซึ่งถือว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ค่ะ
รายงานพลังงานโลกของ IEA ที่ได้จากการวิเคราะห์ความต้องการใช้ไฟฟ้าในช่วง 100 กว่าวันที่ผ่านมา ซึ่งเป็นช่วงที่ทั้งโลกปิดเมืองเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 มีการคาดการณ์กันค่ะว่าความต้องการพลังงานโลกจะลดลง6%ในปีนี้หรือราว
ค่ะ
7 เท่าของช่วงวิกฤตการเงินโลกและลดลงต่อปีมากที่สุดนับจากสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยนะคะความต้องการพลังงานโลกที่ลดลงนี้จะเท่ากับความต้องการใช้พลังงานทั้งประเทศของอินเดียซึ่งใช้พลังงานมากเป็นอันดับ 3 ของโลกเศรษฐกิจพัฒนาแล้วนะคะแล้วก็เป็นกลุ่มที่จะใช้พลังงานลดลงมากที่สุดคือ11%ในสหภาพยุโรปและ9%ในสหรัฐค่ะ
ค่ะ
รายงานคาดว่าความต้องการเชื้อเพลิงหลักอย่างถ่านหินและน้ำมันจะลดลงกว่า10%ในปีนี้ก๊าซธรรมชาติจะลดลง5% ประกอบกับมีการเปลี่ยนไปใช้พลังงานปล่อยคาร์บอนต่ำเช่นลมแสงอาทิตย์มากขึ้นนะคะในภาพรวมแล้วการปล่อยคาร์บอนที่เกิดจากพลังงานจึงน่าจะลดลงเกือบ8%มากที่สุดนับจากปี 2553 และจะลดลงต่อปีมากที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยทีเดียวค่ะประมาณ 6 เท่าของช่วงวิกฤตการเงินโลกสหประชาชาติก็เคยระบุนะคะว่าโลกจะต้องปล่อยคาร์บอนลดลง7.6% ต่อปีไปจนถึงปี 2573 จึงจะสามารถจำกัดอุณหภูมิไม่ให้สูงเกิน 1.5 องศาเซลเซียสจากช่วงก่อนยุคอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะ